จับเวลา ไปแต่เรียนอะไรลืมแล้ว
ปาดปลาเสือดบ่เสียประตูจักลูกคนนี้เว้ย ปวดไปเว้ย มีผู้ท้าชิงเอกหลายใช่ปะ ขึ้นมันขึ้นมันขึ้นมันอ่อน
โอ้
อ่อนกว่าเก่า
อ๋อ สีแดงจะได้ยิงหรือไม่ เปิดเข้ามาตรงกลางแบะแบะ
โอ้โห
โอ้โห ป๋าเสือเสียประตูครั้งแรกนะครับ
ในรอบห้าร้อยกว่าชั่วโมงเสียประตู สถิติดีกว่าโอนาน่ะ
หนึ่งศูนย์แล้วนะครับ หนึ่งเหมือนได้ เขี่ยลูกเริ่มเกม
โอ้โห โอ้โหข้างหน้าสองคนโอ้ย ยิงยิง ไม่เป็นไรยิง โบนัสโบนัสหลาย
อ๋อ
ส่งตัวบ่ก็อยากอยู่
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โอ้
โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย ลิเวอร์พูลตัวไหนวะเนี่ย
ซาร่าครับซาร่า
อ๋อซาร่าเหรอ ซาร่ายาแก้ปวดใช่ไหม เอา พี่เบี้ยวตีลังกา
โอ้นั่นน่ะเจ็บเดี๋ยวมันดีๆดู ครับ ยิงกันคอยดิ
โอ้โหสวย
โอ้ยบอกลูกมึงต้องตัดได้แล้วลูกแบบนี้
ไปไหมไปยิงไหมไปยิงไหมเบี้ยว
ไม่เป็นห่วง บ่ต้องห่วงหัวหน้าตัดคลิปบอกเลย
เขาว่าง่ายได้ยิ่งออกยากกว่าเลย
สามลูกนั้นหัวหน้าตัดคลิปบอกเลย
บ่ตาดอกบ่ตาดอก
ง่ายมากเลย
เดี๋ยวเสียชื่อค่ายหน้าบ้านหมดนะ
โอ้กามาสิลงก็ไม่ได้
เออ
ลงอย่างแค่เนี่ยเมื่อกี้นี่
บึ้ม โอ้โห
มันสามลูกแฮตทริกได้นั่นน่ะ เออ อัดโกนหน่อยก็ยิงคมเลย โกนหน่อยก็ยิงไอดีเลย
วิ่งแล้วตรงหน้าวิ่งแล้วนี่ ดู
เสียน้ำลูกอีกแล้วมึง
อึ๊บ อึ๊บ ขวาว่าง อุ้ย โอนาน่ากินอะไรมาวันนี้
ตั้งใจเลยแน่ลูกนี่ อะไรว่าจะพูดอะไรอ่ะ
โอ้ย เอามีดไปใส่โอ้โห แต่มันมันมันเย็บ ที่ห้อยห้อยเกามันน่ะ
อ๋อ
ห้อยรองเท้า
อ๋อ
คล้ายๆว่ามันย่านเลย
ห้อยเก่ามัน
แม่นห้อย
มันเงียบมันห้อยเก่า
แบบคล้ายว่า มันสิกว้างกว่าเก่า
เก่าบ่เงียบห้อยเก่า เงียบห้อยต่ำกว่าเก่าเนาะ
ใครก็บริษัทหรอวะ <laughs> ยังดีกว่าไอ้กูนั่นมันจับบอล แต่มันอ่อนมันอ่อนเวลามันถ้าเขาเย่หน้าเย่หลังนะ
อ๋อ ครับ แม่นครับมันบ่อันติดห้อยเก่า
อ่า
มันเลยยาวขึ้นใหญ่ขึ้น
ใส่ถุงเท้าอีกคู่นึง โอ้โหโอนาน่าไหม เล่นบอลด้วยเท้า เอาแล้ว โอ้ดูนี่ล็อก โอ้ฉลาดแต่ว่าลูกนี้ลุง
หัวตาฉลาด หัวตาฉลาดลูกนี้เขา
โอ้โห เอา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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสองคนโอ้โหป๋าเสิร์ช โอ้ยเป็นไหนเป็นไหนโอ้นั่นน่ะ อัน
ดูนี่มึงเห็นพี่อองเล่นว่าทุ่มเทคือเพิ่นนะ
โอ้ยยังเนี่ย
เอ้า
วางบ่
อ๋อ
เอาเยอะได้
ออกครับออกออก มาส่งไก่ผลมันเลยเบอร์
โอ้ย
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 ยิง
โอ้โหป๋าเสิร์ชนอนลงป๋าเสิร์ชโอ้ย โอ้นาหน้าคือคำหรอปะ โอ้โหได้อยู่ นั่น อืม โอ้โหสองคนสามคน โอ้ย โอ้ โอ้ย
ลูเตรียมยิงลู
โอ้โห กินกินโอนาน่าไม่ได้วันนี้ โอ้โห ว่าฟ้าเสือนี่ไหม
เหลือนาทีเดียว
สีแดงยังจะพ่น
นี่ครับท่านเด่น ทีมหนึ่งพอดีครับ
รุ่นกันต่อโอ้โห
คน คนร่วมพี่มิ้นพี่มิ้นไปเลยบ่
นี่นี่พอดีทีมเลยป่ะ
ครับ
หกว่ะ
ครับ ยี่สิบห้าวิ
ยี่สิบห้าวิสีแดงออกนะทีนี้ โอ้โหกะจะเอา assist อยู่
หมดเวลา
อ่าแดงออกครับ